เอาครับ
ไอ้บริวาร
จบกันด้วยดีนะครับคู่ที่
บ่เอากรรมการผู้เดียวได้บ่ไอ้ฟังนี่สิมาซ้อมแล้วนี่
มาครับมาทีนี้ครับ เดี๋ยวจบลงไปด้วยดีนะครับเดี๋ยวครับ
ชีวิต ชีวิตอีกอย่างน้อยมันก็สิโทรหาอีกครับมันก็สิโทรหา
ตอนนี้ไปเตะคู่นะครับเดี๋ยวเรียบร้อยไปดีตกลงกันได้ดีนะครับจบกันไปด้วยดีนะครับ
เบอร์พันเดียวเบอร์พันเดียว เบอร์พันเดียวเบอร์พันเดียวเนี่ย นี่อยากเสียตังค์50ไป50
เอาครับเอาครับเหลี่ยมนี้พญา จะเอาคืนนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เถียงกันจบนะครับพญาเป็นผู้แพ้นะครับตามเคยนะครับ
โอ้ย
เอาครับติดเกี่ยวพญาแล้วครับ นี่ครับ พญาน้อยเตะหายครับอย่างนี้ครับ
ดีนะ เดินไป ไป3 2ไป น้อง3 2ไป400น้อง นอนลูกอะไรแล้วบอลลูกอะไร ลูกนี้มันเละแล้วนี่ อะไรลูกอะไรเละแล้ว ลูกอะไร นี่มันเละแล้ว
เดี๋ยวใครชนะ <laughs> พญาแพ้แต้มเดียวนะครับเดียวครับ
แพ้ลูกนั่นแหละป่านนี้นั่นแหละ
แพ้เรียกลูกเสียสมาธินะครับพญาบอกเสียสมาธิลูกนั้นลูกเดียวครับ
ไอ้กามันเล่นฝั่งนั้นไง
พอเถียง
การเล่นฝั่งนั้นมันเลยตัดอ่ะ
พอเถียงกันจบครับพญาแตก2ลูกเลยนะครับขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับแผนครับ แล้วไล่มาเป็น10-11นะครับ แต่ก็เอาไม่อยู่นะครับ พญาปล่อยออกนะครับลูกไม่ออกนะครับพญาปล่อยออกนะครับ
นี่ช็อตนึงนะมึงสาบานมึงก็ตายอีก50 บาท100มึงก็ถือว่าเล่น
2-0ครับพญาขึ้นนำครับ ฝั่งนี้เป็นพญาน้อยนะครับจับคู่กับพญาใหญ่นะครับ ผมขออภัยครับพญาเล็กนะครับจับคู่กับพญาใหญ่นะครับพญาน้อยไม่มานะครับวันนี้ครับ0-2ครับ กล้าเปิดหัวไหลหลังครับนี่ครับยกเข้าไป เอามงไม่ข้ามครับพญาเล็กครับ โอ้โหครับพญา บุก พญาบุกมาต่อนะครับ 3-2 เอายกสวยครับเอาเวอร์ดีครับพญาเล็กครับ
นี่ลากันลูกนี่ลาลูกนะ
ฝั่งนี้เป็นพญาใหญ่วิทย์บ้านเอื้อนะครับจับคู่กับพญาเล็กนะครับกล้าบ้านเอื้อนะครับ
เสือเตี้ยวะเลยไหนเสือเตี้ยเลยเดียว
เสือแปะแลกข้ามฟรีนะครับแลกข้ามฟรีพญาเล็กกับหน่องบางฉลงนะครับ
อาลามแข็งสุดแล้วลูกอาลา ยังกันยังไงตัวก็มีแค่นั้น
ตะกร้อเดียวนะครับพญากับขุนแผนนะครับหลังจากที่เช็ค VAR แล้วครับ เป็นว่า ลูกฟาวนะครับเช็ค VAR เรียบร้อยครับมาเตะต่อครับพญาแตก2ลูกขุนแผนขึ้นแท่นแล้วครับแล้วก็เสิร์ฟเกมไปเลยครับ พญานำอยู่2-1นะครับหนองบางฉลงเปลี่ยน ขอเปลี่ยนถุงเท้าครับ เพราะว่าแพ้ไม่ได้นะครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีสองเอื้อนะครับ ฝั่งนี้เป็นเอื้อคลองขุดนะครับฝั่งนู้นเป็นเอื้อบางฉลงนะครับแพ้กันไม่ได้นะครับศึกสองเอื้อนะครับ
ไอ้แผน3 2 800ทั้งหมด
โอ้โหครับ โอ้โหครับพญาบุกครับ มาต่อถึงบ้านเจ้าบ้าน3-2นะครับ เอาหนองเปิดหัว แผนไหลเข้ามา เอาเตะดีครับหนองบางฉลงครับ ก้มเลย ก้มหน่อย ถ้าไม่อยาก ให้ เอา1-2ครับขุนแผนจะได้เสิร์ฟนะครับ ฝั่งนู้นได้กระดูกนะครับ แต่ฝั่งตัวคุมตัวนี้กระดูกดีกว่านะครับเอาครับไหลก็สวยครับ โอ้โหครับหมั่นไส้ครับเถียงพ่อตัวเองครับเตะหนักมากครับพญาน้อยครับพญาเล็กครับ เมื่อกี้ยืนดูพ่อเถียงครับมันเขี้ยวนะครับไปเตะกดเต็มเหนียวเลยครับ เอาครับติดเกี่ยวครับเอาพญาน้อยเอาข้ามไปได้นะครับได้นะครับยังไม่อยู่เอาครับล้นมาครับ เตะหายครับพญาเล็กครับเอาครับขึ้นนำ3-1เลยครับนี่ครับ สงสัยจะเก็บกดนะครับพญาเล็กครับ พ่อโดนเถียงนะครับ เสียที่แล้วครับ เถียงไม่ว่าครับแพ้อีกต่างหาก <laughs> ศึกแห่งสองเอื้อนะครับแพ้กันไม่ได้นะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ
ดีแล้วถูกต้องแล้วน้อง
เป็นกรรมการที่นี่เสี่ยงมากนะครับ ถ้าจะให้ลงตัวครับต้องสาบานนะครับ กรรมการครับ
เดี๋ยวหลาแค่เอาไอ้หายไพ่เรายังดอก เริ่มไปเริ่ม
ไม่ใช่สาบานอะไรครับ สาบานว่าถ้าไม่โดนเน็ตนะครับ ตายนะครับ กรรมการครับ เพราะว่ากรรมการบอกโดนเน็ตนะครับ เอามองนี้ครับหนองบางฉลงครับ
ขึ้นเตะเลย พ่อเสียเลยนะอันเสียเขาไปเตะแล้วดู
เอาครับสมกับบุกมาต่อ 3-2 หรือเปล่าครับพญาครับ 1-3 ครับ ยังบุกนะครับพญายังบุกนะครับ จะเอาคืนนะครับ เดี่ยวแพ้นะครับเอาครับ เอายกสวยครับ เตะหายครับพญาเล็กครับ มีเหลี่ยมสาบานนะครับเหลี่ยมสาบานมีนะครับ ถ้าบอกว่าโดนเน็ตแล้วถ้าลูกไม่โดนนะครับ สาบานว่าโดนนะครับ แล้วตายนะครับ 3-1ครับพญาได้เสิร์ฟครับ เอาครับเปิดไม่ออกนะครับ แก้ไขโอ้ติดเกี่ยวครับ ไหลเข้าไปสวยครับเอาครับแต่หยอดดีครับพญาเล็กครับโอ้โหครับ นะครับขึ้นนำ4-1ครับโอ้โหครับแล้วชนะเกมนี้ครับ พญากลับบ้านทางใสเรียบเรียบเลยนะครับ4-1ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ ครับเสิร์ฟครับนี่ครับมีปัญหากับลูกเสิร์ฟนะครับไหลหลังครับไหลเข้ามาล้นครับเอาครับ อย่างนี้เรียบร้อยครับ อย่างนี้ครับพญาไม่ปล่อยว่างครับ นี่ครับเตะหายครับพญาเล็กครับ ขึ้นนำ5-1เลยครับพญาครับ วิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เอาน้องเปิด เอาแผนไหลได้สวยครับ เตะดีครับน้องบางฉลงครับ ทักทายดำเอฟโซนะครับผม วันนี้มีนัดพิเศษกันนะครับ ที่สนามบางฉลงครับมาแก้นะครับเหลี่ยมแก้ของพญากับขุนแผนนะครับ นี่ครับ เตะสวยครับพญาเล็กครับโอ้โหวันนี้มาเตะหนักมากครับ พกความแค้นมาหรือเปล่าครับ ที่พ่อแพ้เซตที่แล้วครับ
ต้องถึงในกล้องละมั้งก้าวพอละมั้ง
แพ้เถียงครับ โอ้โหครับพญาบอกว่าจะไม่ให้ถึง9 แต้มด้วยนะครับโอ้โหครับไม่ธรรมดานะครับ
ก็มา2-1นะมา ได้3เลย
นะครับมั่นใจมากนะครับพญาเล็กครับเตะดีทั้งทุกลูกเลยนะครับ ยังไม่พลาดนะครับ5-1ครับ เดี๋ยวจะถามให้ ทำไมโอเว่นไม่เข้าไทยประกันวันนั้นน่ะเขาไปรออยู่1-5ครับขุนแผนได้เสิร์ฟครับ เอาเสิร์ฟมาทันหัวเน็ตมาพญายังเอาอยู่ครับเอาไหลหลังดีครับ เอาแตะยอดติดเกี่ยวครับขุนแผนไหลเข้ามา เอาน้องติดเกี่ยวครับคืนครับไหลเข้าไปใหม่ครับพญา เตะหายครับพญาเล็กครับ โอ้โหครับพกเกี่ยวมาคนละอันนะครับเกมเกี่ยวครับ เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาครับนี่ครับสุดยอดพญายกโป้งให้นะครับลูกชายเกี่ยวได้นะครับ
พ่อเกี่ยวได้อีก
พ่อก็มาเกี่ยวครับไม่ยอมน้อยหน้ากันนะครับ5-1ครับ ไล่ขวาครับแบกแผนหนึ่งทันครับไหลเข้ามาครับน้อง เอาเตะออกครับขึ้นนำ6-1เลยครับพระยาและลูกชายครับ
ต้องมาเตะกว้างกว้างสิไม่เงิน
โอ้โหครับ เหลี่ยมนี้นะครับถ้าแก้นะครับพญาไม่ให้แก้ครับน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับเพราะมันเยอะนะครับ
3,000 กว่าแล้วนะเกมไม่ดู ไปกลับ6,000เลยนะ
6-1ครับ เอาครับเปิดไม่ออกครับขึ้นนำ7-1ครับพญาและลูกชายครับกล้าบ้านเอื้อครับ โอ้โหเอาชนะเซตนี้ครับ เอาอึ่งกลับบ้านไป 7,000 เลยนะครับ
กล้าจะกลับเข้ามาวงการแล้วบอกเลย วันแรก
กล้าบอกว่าไม่ได้ซ้อมนะครับแต่เตะยังไม่พลาดเลยนะครับ7-1ครับพญาได้เสิร์ฟครับ เอาน้องเปิดหัว เอาเตะดีครับ ฝั่งนู้นเตะไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังไม่ยืดนะครับเพิ่งเดินมาถึงสนามก็ลงเลยนะครับ1-7ครับ เอาขุนแผนหยอดพญาตักหลังเท้าขึ้นสวยครับเอายกขึ้นสวยครับ เอาปานหายครับพญาเล็กครับ ฝั่งนี้เป็นวิทย์และกล้าบ้านเอื้อนะครับลูกชายคนเล็กนะครับ ฝั่งนั้นขุนแผนจับคู่กับหน่องบางฉลงนะครับ แลกข้ามฟรีนะครับน้องกล้าและหน่องบางฉลงนะครับ เอาน้องเปิดหัว ขุนแผนไหลเข้ามาห่างครับ เตะไม่ข้ามครับหน่องครับขึ้นนำ8-1เลยครับโอ้โหทำไมมันใสขนาดนี้ครับพญาตะกร้อวันนี้ครับ ทำไมใสเหลือเกินครับ สงสัยพญาจะไม่ให้ถึง9จริงๆน่าจะใช่นะน่าจะไม่ถึงนะครับถ้าสถานการณ์อย่างนี้ครับ โอเว่นไม่มีสปอนเซอร์ <laughs>
ไม่ขึ้นอาการนะมีแต้มเดียว
โอเว่นไม่มีสปอนเซอร์เอาทีมงานค่ายรวมใจครับทำไมไม่เป็นสปอนเซอร์ให้โอเว่นหน่อยครับ คนละร้อยคนละร้อย ก็ถึงแล้วมั้ง ใสนะโอเว่นเข้าไปเดียวอ่ะ เอาครับ ไหลเขาสวยครับ โอ้โหครับเตะอย่างนี้ใครจะเกี่ยวครับพญาน้อยพญาเล็กครับ โอ้โหครับ เตะเหมือนคนเก็บกดเลยครับ ไม่ทำเงินให้สปอนเซอร์เลยใช่ แต่สนามไทยประกันโอเว่นดีนะครับ8-1ครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟครับขุนแผนยังทันครับ มาน้องแต่ยอดดีครับตรงนี้ครับโอ้โหครับนี่ครับลูกเสิร์ฟครับ ยืนคนเดียวรับได้นะครับขุนแผนยืน2คนครับ 4นะครับ1-8ครับขุนแผนได้เสิร์ฟครับเอากาเปิดหัว ไหลเข้าไปสวยครับ นี่ครับไม่พลาดนะครับโอ้โหครับแต่ก็เนี่ยเตะอย่างนี้ได้ใจพ่อนะครับ ตะกร้อทูมูฟนะครับพญาตะกร้อครับ ใครจะเข้ามาเดินทางเข้ามาหาเหลี่ยมเตะได้นะครับ มีค่าพัทูค่าน้ำมันให้นะครับ ถ้าเอาออกไปได้นะครับที่นี่จีบง่ายนะครับเตะง่ายนะครับ เอาโมงที่เกี่ยวครับพญาทันโอ้ทันครับโอ้โหครับแต่ยังต่ำครับ ครูทำโยนเจ็บเมื่อวันเสาร์นี่แหละครับรู้มากเสียมากนะครับตะกร้อครับ วันนี้ปาตีเตะกับใครครับโอ้โหเหลี่ยมเยอะนะครับอยู่ที่ว่าจะเตะไม่เตะกับเขาเท่านั้นนะครับเอาครับติดเกี่ยวครับโอ้โหครับนี่ครับ2ลูกแล้วครับ โอ้โหครับ พญาน้อยไม่พญาเล็กไม่ยอมเตะครับโอ้โหจะเลือกใช้หัวครับ โอ้โหมงไม่โดนครับถ้าปาดก็หายแล้วครับพญาเล็กครับ ก่อนลงบอกใสๆ <laughs> ก็ธรรมดานะครับหาตัวช่วยนะครับหาตัวหารครับ ตอนลงก็บอกใสนะครับถ้าหาตัวหารครับ 8-2ครับพญาขึ้นนำครับ เอาแผนเปิด เอาไหลเข้ามาน้องเอาไงน้องแต่หยอดดีครับ หยอดบ่อยไม่ดีนะครับน้องบางฉลงครับ ทักทายพญาน้อยครับอยู่ไหนไม่เข้ามาเชียร์พ่อวันนี้ พญาเล็กกำลังจะทำเงินนะตอนนี้ ขึ้นนำ8-1แล้ว
ตรงนี้มันหนักรถนี้ตรงนี้มัน นั่นตรงนี้
8-2ครับขออภัยครับ8-2นะครับ เอาขออภัยครับนำตามมา3-8แล้วครับโอ้โหครับมาไวครับ โอ้2ครับโอ้โห นักกีฬาโกโอ้โห แอดมินนี่มาเอาครับเตะออกครับเอา3-8ครับ ประมาทไม่ได้นะครับพญาเล็กครับ ฝั่งนู้นกระดูกแข็งนะครับ เอาลูกเสิร์ฟพญาอยู่แล้วนะครับคุณแผนครับ สวัสดีครับพี่ทักษ์ยังไม่เลิกงานเลยครับผม พญารีบมารีบกลับครับ ผมมาซ้อมโคราชครับโอเคขอให้ชนะนะครับผม เดี๋ยวพ่อตามไปเดี๋ยวพ่อตามไปพ่อบอกเดี๋ยวจะตามไป โอ้ถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์จะไปด้วยอยู่ เอาเตะดีครับน้องบางฉลงครับยังล็อกไว้ได้อยู่นะครับขยับมาที่ละ2แต้มนะครับ ไล่มาเป็น3-8แล้วครับ พญากับเอ้ขอเตะ2-1กับพญาตะกร้อข้ามฟรี โอ้โห ทำไมพื้นแข็งกันทั้งคู่เลย เอาครับฟาวครับพญาเล็กครับโอ้โหครับตะกร้อครับไล่มาเป็น4-8แล้วครับเอาครับประมาทไม่ได้นะครับ ฝั่งนู้น ยังไม่ยืดนะครับหนองบางฉลงครับอย่าให้ยืดนะครับต้องรีบไปนะครับรีบเกมนะครับ อุ้มมาเยอะนะครับพญาครับแพ้ไม่ได้นะครับ ทำเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนด่านะครับพญาเล็กครับ เอาไล่มาเป็น4-8แล้วครับ เอาแผนหยอดเอากล้าเปิดเอาครับลากเองครับ เอาครับยังเตะดีครับโอ้โห ลากลูกนี้มั่นใจมากครับ ทักทายมาหนึ่งคนบ้านนอกครับผม นี่ครับวันนี้เรามีนัดพิเศษกันนะครับใครจะเข้ามาหาเหลี่ยมเตะมาได้นะครับ เลิกงานแล้วยังไม่อยากเข้าบ้านก็มาได้นะครับมาหาเหลี่ยมเตะออกกำลังกาย เผลอๆได้ค่าปลาทูกลับบ้านนะครับ ซ้อมกันเวลากำลังดีครับ4 ทุ่มก็กลับไปอาบน้ำนอนพักผ่อนพรุ่งนี้ก็ ไปทำงานได้สบายครับไม่ดึกครับ8-4ครับ เอาคุณ เอาครับสลับลำตัวครับขุนแผนครับนี่ครับ
ดีแล้วน้องดีแล้วสุดยอดสมดิต เก้า สุดยอดดอกนี้ยกโป้
ไม่ได้ไม่สับปริตไม่ได้นะครับเพราะว่าสาบานไปแล้วนะครับ ผิด พูดไม่ตรงไม่ได้นะครับงองแงไม่ได้นะครับกรรมการสาบานก่อนเตะแล้วนะครับ ถ้าเอ็นเอียงไม่ได้นะครับตายนะครับกรรมการครับ ครับปาดดีครับ
ยื่นขาสองคนช่วยกัน ยื่นไปเลย มาพี่มา
ครับตามอยู่5 แต้มนะครับ ขุนแผนและหนองบางฉลงครับ4-9ครับ เอาครับผ่ากลางมาครับโอ้โหไม่รับครับตรงนี้ครับ ลงมาผ่ากลางพอดีครับระหว่างกึ่งกลางนะครับลูกเกรงใจนะครับพญาเล็กกับพญาใหญ่ครับ5-9ครับ เอาเปิดหัว เอาไหลสวยครับ เอาแก้ไขติดเกี่ยวแผนครับ เอายกเข้ามาเอาแล้วล้นมาคืนครับตรงนี้ครับพญาเอาคืนอีก นี่ครับไม่พลาดนะครับทีนี้ครับโอ้โหครับ เตะไปโดน โอ้โหครับเตะไปโดนขาเอาพอดีครับวางแปรไว้ครับล้นมาดีเลยครับ เตะดีเลยครับหนองวางแปรแม่นครับ โดนแปรนะครับกระชอกกลับมาดีเลยครับไม่รับเลยฝั่งนี้ครับ5-9ครับ โอ้โห โอ้โหแต้มทำไมกรรมการนับผิดเลย ครับแต้มมาที่6-9นะครับ โอ้โหครับตามอยู่ตั้ง1-7นะครับนี่ไล่มา6-9แล้วครับไม่แน่แล้วนะครับทีนี้ครับ เดี๋ยวจะถามพญาให้ ต้องไปหัดรับลูกเสิร์ฟฟรีมาด้วยนะ ชาตรี <laughs> 9-6ครับเอาครับว่าใสๆก็ไม่เริ่มไม่ใสแล้วนะครับ พญาได้เสิร์ฟครับเอาน้องเปิดหัว เอาขุนแผนไหลเข้ามาสวยครับ เอาติดเกี่ยวครับกล้าลากเองครับเอาเข้ามาครับแก้ไขไปก่อนนะครับแก้ไขไป ไหลเข้ามาใหม่ครับ เอาติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ แลกข้ามนะครับ หล่นไปไม่ได้นะครับตัวทำตัวยกครับ6-9ครับขุนแผนได้เสิร์ฟครับ พญาเปิดหัว ยกเข้าไป เตะดีครับ พญาก็ยังไม่ให้จี้มานะครับ9-6ครับพญาตะกร้อวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เอาเปิดหัวครับขุนแผนเอาไหลสวยครับน้อง เตะดีครับเอาครับฝั่งนู้นเตะล็อกไว้ได้แล้วนะครับ ยังไม่ให้ขยับนะครับฝั่งนู้นครับ น่าจะยืดแล้วนะครับหนองบางฉลงครับตั้งแต่เปลี่ยนถุงเท้ามาใหม่ครับ ถ้าหนองไม่ผ่านอาจจะเป็นขุนแผนกับเนนะครับคู่ต่อไปนะครับเกมแก้นะครับ สวัสดีครับปาทาวรครับผม6-9ครับเอาครับผ่ากลางมาครับกล้าเปิด พญาไหลเข้าไป เอาเตะไม่ข้ามครับพญายกห่างครับลูกนี้ครับ โอ้โหเอาครับไม่ใสแล้วนะครับไล่มาเป็น7-9แล้วครับโอ้โหครับ สวัสดีครับผม ต้นเกมนะครับนำอยู่7-1นะครับพญานะ กล้าบ้านเอื้อครับ อาทิตย์นี้จะซ้อมดีๆจีบเหลี่ยมมาอีกหน่อยครับ <laughs> เอาครับยังอยู่ครับพญาครับ เอาเตะดีครับโอ้โหครับเปิดลั่นนะครับแต่พญายังไหลเข้ามาได้สวยครับ
ถ้ายกสวยก็ไม่ได้เกี่ยวแล้ว
อาทิตย์นี้จะซ้อมดีซ้อมดีๆไว้รักษาตำแหน่งมือหนึ่งของบางพีไว้ เอาครับไล่เบียดมานะครับไม่แน่นะครับทีนี้ครับโอ้โหจากที่ว่าใสๆเริ่มจะขุ่นแล้วนะครับ นำอยู่2แต้มนะครับ9-7ครับ วิทย์บ้านเอื้อนะ กล้าบ้านเอื้อนะครับ พ่อลูก9-7ครับ วิทย์บ้านเอื้อเสือไป โอ้โหออกครับขุนแผนโอ้โหขุนแผน ว่าจะปล่อยหรือจะออกจะเอานะครับเลยสองจิตสองใจนะครับรับแตกครับลูกนี้ครับขึ้นเป็น10-7นะครับ สวัสดีครับคุณสลิดครับผม พี่น้องสปป.ลาวครับผม10-7ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เอาน้องเปิดสวย ขุนแผนไหลเข้ามา น้องเตยังล็อกไว้ได้อยู่ครับ7-10ครับขุนแผนได้เสิร์ฟครับเอาไล่ขวามาครับกล้าเปิดหัว พญาไหลเข้า อ๋อเตะดีครับลูกนี้ครับ ตั้งแต่เตะมานะครับเตะพลาดอยู่ลูกเดียวนะครับพญาเล็กครับ กล้าบ้านเอื้อครับ 10-7นะครับ วิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เอาไล่ซ้ายครับน้องเปิดไม่ออกครับลากเองครับต่ำนะครับเอาเคลียร์มาติดเกี่ยวครับไหลเข้า เตะ เอาครับดีครับตรงนี้ครับโอ้โหกรรมการไม่กล้า ตุกติกนะครับ กรรมการสาบานไว้นะครับไม่กล้าตุกติกนะครับออกชี้ลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าชี้ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับกรรมการตายนะครับ โยนคมสอง ดมโยนกับป๋าคมครับต่อ 2-1เขาเอานะเตะไหมอ่ะ เขาจีบมาน่ะ เอาเปิดหัวครับขุนแผนไหลลั่นครับเอายกเข้ามาได้น้องแก้ไขนะครับโอ้โหยังแก้ไขได้ดีครับขึ้นแท่นแล้วนะครับพญาครับ เอาครับ แต้มอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอันตรายมากนะครับแต้มนี้ คนละเวทเตะกันได้ไงครับ <laughs> ใคร เตะได้หน้ามืดแล้ว วันเสาร์เรามีแผลอยู่นะ ดีดีดีหาแผลให้หน่อย เราต้องมีแผลไปค้ำไว้สักเหลี่ยมหนึ่ง เผื่อไปจับคนอื่นแล้วเสีย รู้จักวิทย์กล้าไหมเท่านั้นแหละโอ้โห พญาน้อยบอกว่ารู้จักวิทย์กล้าไหม นี่พญาเล็กนะเนี่ย11-7นะครับเม็ดเดียวนะครับเอาครับอยู่ไหมครับเอาน้องเปิด แผนไหลเข้ามา เอาครับยังเตะไว้ได้ครับ รอฟังเบิร์ดออกบอกอีกทีโอเค ครับ11-7นะครับขุนแผนได้เสิร์ฟครับ เอาหยอดมาครับกล้าเปิด พญายกไม่พลาดครับกล้าก็เตะหายครับอย่างนี้ครับ <laughs> แจ้อ้นเบิร์ดนะป๋าเตะ 4,000เอา ครับลูกเสิร์ฟลูกสุดท้ายเกมไปเรียบร้อยครับโอ้โหได้ง่ายมากครับ โอ้โหพญากลับบ้านเอาอึ่งกลับไปแบบนี้ครับถนน